ColdStone อ้าวเรามาอยู่กับร้อยอย่างหรูเมื่อกี้แบงค์500พอดีไม่มีแบงค์ร้อยแต่ไม่เป็นไรแบงค์อะไรก็ช่างมันเถอะมาเรามากินกัน วันนี้เราจะ ร้อยอย่างหรูจะพามากิน ColdStone ColdStone ก็จะเป็นร้านไอติมนะมีพี่หมีด้วย ดูเมนูหนึ่ง เดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรที่น่ากินบ้างแล้ว100 บาทของเราจะกินอะไรได้บ้าง อันนี้บลูเบอร์รี่เมนูใหม่ 99 บาท โอ้ นี่น่าสนใจนะเนี่ย แล้วก็มีเป็นน้ำด้วย อันนี้มาพาดูตู้ไอติมก่อน นี่คือตู้ไอติมของ ColdStone นี่ไงมีไอติมหลายลูกเลย พนักงานก็ตักแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ของเราหรอก ตักไปของใครก็ไม่รู้ ชาเขียวกับช็อกโกแลต เนี่ยมันก็จะเป็นตู้ไอติมก็อารมณ์ประมาณ Swensen's นี่แหละนะ ไงไอติมเยอะมากมากมายหลายรส ก็ถือว่าเป็นร้านไอติมที่ สนุกดีนะ เพราะว่าเขาจะเอาไอติมเนี่ยที่อยู่ในตู้เนี่ยมาทำให้มารังสรรค์ให้เป็นรสต่างๆเนี่ยตามรูปข้างบนเนี่ย เอาละไปเดี๋ยวเราไปสั่งกัน มาเลยทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องปรุงนะ เรียกว่าอะไรล่ะ วัตถุดิบแล้วกัน ก็คือว่าเขาจะเอาไอติมมาแล้วก็มาผสมกับส่วนผสมเหล่านี้แหละ แล้วก็จะกลายเป็น ไอติมในรสชาติใหม่ขึ้นมา เนี่ยมี KitKat Oreo อะไรต่างๆ มาดูเมนูกัน อันนี้ที่เราสั่งเราจะเอาเป็นอันนี้ให้ดูเตาก่อน เนี่ยมันจะเป็นเตาน้ำแข็งเห็นปะมันจะเป็นตักไอติมมาแล้วก็ใส่กับส่วนผสมแล้วก็ยำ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 กัน อันนี้เราจะกินอันนี้เป็น Sundae ColdStone Coffee Sundae ไอติมกาแฟ เอาอันนี้แหละ เดี๋ยวรอให้พนักงานมาจัดการให้เรา ให้ดูเตาอีกทีหนึ่ง เรียกว่าเตาไหมก็เป็นแท่นน้ำแข็งแล้วกันนั่นพนักงานไปตักแล้วอันนั้นแหละของเรา ตักมาเลยครับ อ้าวหนึ่งลูกแล้วก็ สองลูก โอเค ไปรอที่โต๊ะดีกว่า อันนี้ใบเสร็จเอาให้ดูก่อน 99 บาทที่เราสั่งไปเป็นซันเดย์ก็คืออยู่ในงบประมาณของร้อยอย่างหรูและไอติมของเราก็มาแล้วนี่ไง ซันเดย์แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาไปหยำๆสับๆนะเขาตักมาเป็นลูกแล้วก็มาตกแต่งกลายเป็นซันเดย์จริงๆอยากกินแบบ ที่เขาเอาไปสับๆปนๆกันในกระทะมากกว่า เรียกกระทะไหมอ่ะไม่รู้ แต่นี่เป็นซันเดย์เขาก็ตักมาแล้วก็ตกแต่งราดๆอะไร สารพัดอย่างมีแอลมอนด์ไอติมกาแฟ คาราเมล แล้วก็อะไรนะโอริโอ ใส่ลงมาในวาฟเฟิลกรอบ อร่อยมาก เป็นไอติมที่น่าลองนะ เชียร์ให้ลอง ColdStone เนี่ย อร่อยแล้วก็ราคาคบหาได้ นี่ไง ร้อยเดียวกินหรูเลยแหละ มาเดี๋ยวเรามากินซิ่งๆละ มากินให้ดู นี่เลย ปาดไป โอรีโอแล้วก็มีวิปครีมตักเลยอร่อย เป็นรสชาติมาตรฐานของเราเพราะว่าเราชอบกินไอติมกาแฟ นี่กินกับวาฟเฟิลไอติมคำวาฟเฟิลคำวิปครีมคำอร่อยดีใช้ได้เลยหนึ่งถ้วยก็ขนาดกำลังดีกับหนึ่งคนนะ หรือว่าถ้ากินสองคนก็โอเคได้อยู่ นี่เอาหักวาฟเฟิลมากินด้วยเลย หักมาเลย นี่ไง ตักช้อนบ้างวาฟเฟิลกินบ้าง ก็อร่อยดี ColdStone จะมีหลายรสนะ ส่วนสาขาเนี่ยจะอยู่ตามเซ็นทรัลเพราะว่าเป็นของเครือเซ็นทรัลถ้าอยากกินก็ไปเซ็นทรัลได้เลย แล้วก็ลองเดินหาดูแล้วกัน อยู่ในเซ็นทรัลนั่นแหละ คิดว่าน่าจะมีทุกสาขานะ เอาหมดแล้วเอาโอ้โหเละเทะ ดูเละมือเลยโอ้ยวันนี้ กินอะไรเละเทะไปหมดเลยเอากินต่อ เอาให้หมด นี่แน่หมดแล้วคำสุดท้าย อร่อยมาก ไว้จะหาโอกาสกินใหม่ อันนี้ก็จะเป็นร้อยอย่างหรูนะ ไว้มาพบกันใหม่ในตอนหน้า ก็อันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้กับคำสุดท้ายของ ColdStone ของเราเอาและงาบ อร่อยมากเอาให้ดูให้ดู ยังไม่หมดกัดไปครึ่งเดียว เอาสุดท้ายงาบ หมดละ เดี๋ยวไว้ตอนหน้าอยากให้เราพาไปกินอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย